สวัสดีครับ เอฟซีครับผม ฮอกกะมาแต่ไถไฮ่ครับผม บ่ทันได้ลงจาก ว่านเนาะ ว่าน ว่าน บ่ทันลงจากรถอยู่ครับ มาแต่ไถไฮ่
เข้ากล้องบ่
บ่ ยังไม่ทันละ เออ มา เข้าห้องก่อน ฮอกกะมาตั้งแต่อัน เอา กะยังกะเบิ่งตานี่แม่นแหละ ตาบ่เห็น ให้พี่น้องไปเบิ่งมาเองเอง
จะเข้ากล้องใครนะ ว่านะ
ครับพี่น้อง มาแต่ไถไฮ่ไถนา บ่ทันได้ลงรถครับผม เพิ่งมาฮอดมาถึง จั่งซี้ล่ะ คนเฮ็ดหลายอย่างครับ จักไถนา จักล้างถ้วยล้างบวง จักเอาปลาไปขายครับ มื้อนี้ไปพี่น้องทางอำเภอทุ่งฝนครับผม ไปขายปลาเผาทางอำเภอทุ่งฝนครับ ผู้ใดกะเพิ่นไปลองลิ้มชิมรสลองเบิ่งครับ ปลาเผาพ่อตู้จานครับผม ขอบคุณ ขอบคุณเฮียเปียเก็บเฮน เฮียยกครับผม ที่เพิ่นสนับสนุนเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นให้มีตลาด ให้ลูกให้หลานได้ไปขายของ หากินสืบมื้อไปทุกมื้อ ทุกมื้อนะครับผม ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ เฮียเปียเกเพนเพิ่น ที่เพิ่นให้มีตลาด มื้ออื่นก็สิแม่นวันเสาร์ครับผม มื้อนี้วันศุกร์ ขายอยู่ที่อำเภอทุ่งฝนครับผม หากว่าพี่น้องเฮาผู้เพิ่นอยากไปซื้อปลาเผาไปลองลิ้มชิมรสครับผม ไปเด้อครับเด้อ พี่น้องอยู่ในอำเภอทุ่งฝน ตำบลใกล้เคียงครับผม นี่ ไปไถไฮ่ไถนามากับหลานครับผม จั่งใดก็ฝากได้เด้อครับเด้อ ซอยซื้อซอยหา เดี๋ยวตนสงสารนะครับเนาะ คนเฮ็ดเวียกหลายงานหลายหน้าที่ รถไถครับนี่ รถไถใหญ่ จักแรงอ้วน รถไถเจ้า
55
55 แรงครับผม เพิ่งซื้อได้ 2 ปีนี่แหละครับผม
ครับ 2 ปียังเลย 5 ปีล่ะ
เอาได้ 5 ปีแล้วบ่ ครับผม โอ้ย กะเป็นเส้นมันกะเป็นพญายตั๋วเพิ่นจนตัวฉัน ซื้อได้ 5 ปีแล้วครับผม นี่ใกล้สิหมดงวดแล้ว
แล้วก็ปีที่ 5
เออ คันบ่ได้ไปนี่ก็บ่ได้ไถไฮ่ไถนา ก็ไถไฮ่อ้อยครับผม ปลูกอ้อยไว้ประมาณ 100 กว่าไร่นะครับ ปีนี้ครับผม ไฮ่อ้อย อาศัยพอได้เสียค่างวดนั่นแหละครับ บางสองสามมื้อก็ไปออกรถเกี่ยวข้าวครับผม จากอำเภอภูเขียวภูเวียงครับ
โอ้ จะเอามาส่ง
เออ เพิ่งเพิ่นเอามาส่งครับผม คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับผม มื้อนี้จักหน่อยก็สิเตรียมตัวไปเอาปลาขึ้นรถแล้วก็สิไปขายปลาพุ้นล่ะครับ ทางอำเภอทุ่งฝน อย่าลืมนะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ บ่าวจารพาม่วนอยู่ช่องยูทูบครับผม มีหยังกะม่วนกันไปครับ มื้อนี้ก็เอาเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ